สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อใช้งาน บอร์ดอินเวอร์เตอร์ สิบหก มอสเฟต นะครับ ก็เป็นบอร์ด บอร์ดนี้เป็นบอร์ดในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รองรับที่ สี่พัน วัตต์ ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ เพราะว่าเป็นบอร์ด สิบหก มอสเฟต นะครับ แต่สำหรับการใช้งานจริงนั้น ก็เราก็ไม่ควรที่จะใช้ให้ให้ถึงตามสเปคที่เขาระบุไว้นะฮะ เพราะว่า อ่า บอร์ด จีนนะฮะ เราก็ต้อง คือใช้สักครึ่งหนึ่งนะฮะ หรือว่า เต็มที่อย่าให้เกิน สามพัน วัตต์นะครับ ถึงแม้ว่าสเปคเขาจะระบุไว้ สี่พัน วัตต์ก็ตามนะครับ ในระบบ ยี่สิบสี่ นะ นะครับ บอร์ดตัวนี้จริงๆแล้วมันรองรับได้ถึงระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เพราะว่าในส่วนของภาคจ่ายไฟเลี้ยงอะนะฮะ มันเป็นมันมีชุด buck converter นะครับ ซึ่งรองรับแรงดันได้ถึง หกสิบ โวลต์ หรือได้มากกว่า หกสิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็ เป็นบอร์ดที่สามารถทำงานในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ได้ นะครับ แต่ วงจรชุด ต่ำตัดและสูงตัดเนี่ยนะครับ เขาได้ทำการ เซตตั้งค่าไว้ที่ระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ตัว R ต่ำตัดและ R สูงตัดเนี่ย ตัว วี อาร์ เนี่ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะปรับให้มันทำงานที่ระบบ สี่สิบแปด ได้นะครับ เพราะว่าเขาเขาเซต ตั้งค่าตัว R บนบอร์ดมาที่ระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ กับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้อย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าถ้าเราจะทำใช้ที่ สี่สิบแปด โวลต์ก็ทำได้นะครับ โดยเปลี่ยนตัวต้านทานในในวงจร ต่ำตัดและสูงสูงตัดใหม่นะครับ คือตัวต้านทานบนบอร์ดนะฮะแต่ตัวไหนอันนี้ผมก็ไม่ทราบต้องไล่วงจรดูอีกทีหนึ่ง อันนี้แค่แนะนำให้เฉยว่ามันทำได้นะครับ เพราะว่า ตัว capacitor เนี่ยก็ใส่มาที่ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ เพราะนั้นเราใส่ไปได้เลยนะฮะ หกสิบ โวลต์ไม่มีปัญหานะครับ บอร์ด buck converter ก็สามารถรับได้นะครับ แต่ในตอนนี้นะครับมันเป็นบอร์ด ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันบนบอร์ดมันมี วี อาร์ อะไรบ้างนะครับ เยอะแยะเลย นะครับ เอาสองตัวหน้านี้ก่อนนะฮะ ตัวด้านซ้ายมือตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว วี อาร์ ต่ำตัดนะครับ ก็ควบคุมแรงดันต่ำตัดนะฮะ ก็ใช้ในการปรับตั้ง แรงดันต่ำในกรณีที่แบตหมดเราต้องการให้มันตัดกี่โวลต์นะครับ ก็ปรับแต่งที่ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ผมปรับแต่งไว้ที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะฮะ เพื่อนสมาชิกบอกให้ปรับให้ ไว้ที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ส่วน วี อาร์ สูงตัดนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ปรับแรงดันสูงตัดนะครับ แต่ แรงดันสูงตัดเนี่ยจริงๆแล้วผมแนะนำให้ ปรับ มันสูงสุดไปเลยนะฮะมันจะตัดที่กี่โวลต์ก็ช่างมันปรับสูงสุดไปเลยนะครับ อ่าจริงๆแล้วเดิมๆเนี่ยของเพื่อนสมาชิกก็ปรับไว้ที่สามสิบโวลต์นะครับ ทีนี้นะฮะในกรณีที่เราปรับไว้ที่สามสิบโวลต์เนี่ย นะครับ ในกรณีที่เรา เอาไปใช้กับแบตเตอรี่แล้ว ตัว control charger ของแบตเตอรี่เนี่ยเราตั้งค่าไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด นะครับบางทีค่าความผิดพลาดของของตัว charger เนี่ยมันอาจจะชาร์จไฟเกิน ยี่สิบแปดจุดแปด อาจจะเกิน สามสิบ โวลต์นะครับก็จะทำให้ระบบ อินเวอร์เตอร์มันทำงานเอ้ยมันมันตัดการทำงานนะครับพอมันตัดการทำงานเราต่อ เอ ที เอส ไว้นะฮะระบบ เอ ที เอส ก็จะสลับนะครับ พอไฟต่ำกว่าสามสิบ บอร์ดก็บอร์ดอินเวอร์เตอร์ก็จะกลับมาทำงานเกินสามสิบก็จะหยุดนะฮะทำให้มีปัญหานะครับ ตัว เอ ที เอส จะสลับไปสลับมานะครับที่ผมบอกว่า ให้ปรับไว้สูงสุดเลยเพราะว่าบอร์ดอินเวอร์เตอร์มันรับได้นะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์มันรับได้ เราจะปรับไว้ เกินกว่าสามสิบโวลต์ เวลาแบตเตอรี่เกินขึ้นไปเนี่ยมันไม่พังนะครับมันไม่พังอยู่แล้วตัวหม้อแปลงก็รับได้นะฮะตัวบอร์ดก็รับได้ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ในส่วนของสูงตัดนะฮะปรับให้เกินไปเลยนะครับไม่ต้องไป fix ไว้ที่สามสิบโวลต์นะฮะ นี่นะครับคือตอนเนี้ยผมปรับเกินขึ้นไปเลยก็คือมันจะตัดที่ประมาณ อ่า สี่สิบโวลต์นะฮะ ก็คือตอนนี้ผมป้อนไฟไว้ที่สามสิบสองอ่ะผมจะเปิดให้ตัวอินเวอร์เตอร์ทำงานด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจะได้เห็นว่ามันมันจริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรนะฮะถึงแม้ไฟจะเกินนะครับ มันเป็นบอร์ดยี่สิบสี่นะครับ ตอนนี้แรงดันสามสิบสองโวลต์นะครับผมจะปรับขึ้นไปนะครับสามสิบสี่ สามสิบหกนะครับสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบแปด นะครับสามสิบเก้า สี่สิบนะฮะอันนี้ยังไม่ตัดนะครับ ยังทำงานนะฮะยังมีไฟออกอยู่นะครับ ไฟยังออกสองร้อยยี่สิบโวลต์อยู่นะฮะอันนี้คือระบบสูงตัดนะฮะ คือมันไม่พังนะฮะเกินขึ้นไปไม่พังนะครับแต่ตัวเนี้ย limit เขาจะ limit ปรับได้สูงสุดแค่สี่สิบ โวลต์นะครับเดี๋ยวขึ้นไปที่ อ่ามันก็จะตัดแล้วเดี๋ยวผมก็ไม่จำไม่ได้ว่ามันตัดที่เท่าไหร่ ตัดแล้วนะฮะประมาณสี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ ระบบสูงตัดตัดแล้วนะฮะบอร์ด อี จี เอส ไฟดับแล้วนะครับ ก็คือในระบบยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าไฟเกินสามสิบโวลต์แล้วมันจะพังนะครับระบบอินเวอร์เตอร์ไม่พังแน่นอนนะครับผมการันตีได้เลยไฟเกินไม่พังนะครับ ก็ปรับไปเลยสูงสุดเลยเพื่อ เวลาที่เราชาร์จแบตเกิน สามสิบ โวลต์แล้วบอร์ดมันจะได้ไม่ตัดนะครับ ถ้ามันตัดเรามีระบบ เอ ที เอส อยู่มันจะสลับไปสลับมานะฮะ อันนี้ส่งผลเสียมากกว่านะครับ ก็ปรับสูงสุดไปเลยนะฮะ มันจะตัดที่ สี่สิบ โวลต์ยังไง แบตของระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ตัดไม่เกินไปถึง สี่สิบ โวลต์แน่นอน เพราะนั้นบอร์ดตัวนี้ไฟเกินยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีผลเสียต่อบอร์ดนะฮะ ไฟเกินนะครับ ยังไงไฟมันก็ยังออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์อยู่ดีนะครับ ถึงแม้จะเกินไปนะฮะ เดี๋ยวผมปรับกลับลงมาให้มันทำงานก่อนนะ อ่ะทำงานแล้วฮะที่ สามสิบเก้า นะครับ อันนี้ สามสิบเก้า โวลต์นะฮะ บอร์ดเป็นบอร์ด ยี่สิบสี่ นะฮะ ไฟก็ยังออก สองร้อยยี่สิบ อยู่ดีนะครับ ถึงแม้ไฟมันจะเกิน อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำในส่วนต่อไปนะครับ วี อาร์ อีกสามตัวนะครับ วี อาร์ อีกสามตัวบนบอร์ดนะฮะ ตัวด้านซ้ายตัวนี้นะครับ เป็น วี อาร์ อ่า ช็อตตัดนะฮะ วี อาร์ ช็อตตัด หมายถึงว่ามันเป็น วี อาร์ เป็นเหมือนตั้งความไวของการช็อตนะครับ เมื่อเมื่อสาย เอ ซี output ช็อตกันนะฮะ มันก็จะตัดการทำงานด้วย วี อาร์ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันผมก็ไม่เคยที่จะเซตมันนาทีนะฮะ เพราะว่า วี อาร์ ช็อตตัดกับ วี อาร์ ตัวเนี้ย overload เนี่ยนะครับ เหมือนมันทำงานมันทำงานหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัว overload เนี่ย เราจะปรับเซตให้มันเหมาะสมกับตัวหม้อแปลงนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าอันนี้มันเป็นบอร์ด สี่พัน วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่เราเอาหม้อแปลงแค่ สองพัน วัตต์มาใช้นะครับ เราก็ปรับ overload ตัวเนี้ยให้มันตัดที่ สองพัน วัตต์นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิน limit ของหม้อแปลงนะฮะ ก็เราก็ปรับแค่ สองพัน วัตต์ โดย limit ตัวนี้ แต่ในกรณีที่มันช็อตนะครับ ในกรณีที่มันช็อต มันก็คือ overload เหมือนกันนะฮะ เมื่อมัน overload มันก็ตัดเหมือนกันนะครับ ก็หน้าที่มันก็คล้ายๆกัน เพราะนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ วี อาร์ ช็อตตัดเนี่ยนะครับ มันคือมันมันปรับเพื่ออะไรเป็นความไวของการช็อตหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ยังไม่มั่นไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าอ่าอ่าตัวภาษาจีนที่อยู่บนบอร์ดแปลออกมาก็คืออ่าตัวป้องกันการลัดวงจรนะครับ ก็คือ protection ป้องกันการช็อตนั่นแหละนะครับ อันนี้คือ overload นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับแรงดัน output นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ก็ถ้าไฟมันไม่ถึงหรือไฟมันเกินแล้วก็ปรับตัวนี้ให้มันได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะฮะมีมีไอตัว แจ็คเสียบเพียบเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวแสดงผลของหลอดไฟหลอดนี้นะครับอันนี้ก็หลอดนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าน่าจะเป็นหลอดนี้นะฮะถ้าผมเดาไม่ผิดนะแต่ว่าสองตัวเนี้มันเป็น ของสองหลอดนี้นะครับสองหลอดนี้มีหน้าที่อะไรตัวนี้ก็คือ อ่าแสดงผลว่าบอร์ดมีไฟเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้แสดงผลว่า แรงดันเกินนะครับถ้ามันติดก็คือไฟเกิน นะครับผมเปิดให้ดูอีกทีนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้มันเกินนะฮะดูว่าหลอดไหนจะติดผมก็จำไม่ได้นะครับ อ่านี่นะครับสี่สิบเอ็ดโวลต์สี่สิบสองโวลต์นะฮะหลอดนี้ติดนะครับ ก็แสดงว่า อ่าไฟเกินนะครับ ส่วนดวงนี้ติดก็แสดงว่าไฟ แบตต่ำเกินนะฮะอันนี้ตั้งไว้ที่ยี่สิบสามโวลต์นะฮะเดี๋ยวผมจะปรับ ลงมาที่ อ่ายี่สิบสามโวลต์นะครับ อ้าวเกินปรับเกินไปแล้วนะฮะเอาใหม่ เนี่ยครับมันจะตัดอยู่ที่ประมาณยี่สิบสามโวลต์นะฮะเพราะว่าตั้งไว้ยี่สิบสามโวลต์นะครับนะเดี๋ยวคอยดูนะฮะ นี่ครับยี่สิบสามจุดห้าแล้วนะฮะ ยังไม่ติดนะครับยังไม่ตัด นี่นะครับ ตัดที่ยี่สิบสามโวลต์พอดีนะฮะ ไฟหลอดนี้จะติดนะครับหมายถึงว่าถ้ามันตัดแล้วเนี่ยเราสวิตช์เราจะเปิด อินเวอร์เตอร์ไม่ติดแล้วนะฮะก็คือมันตัดไปแล้วนะครับต้องรอ อ่าต้องรอให้แรงดันถึงประมาณยี่เกือบยี่สิบหกโวลต์นะฮะ ถึงมันจะเปิดติดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่ประมาณนี้นะฮะพอหลอดไฟหลอดนี้ดับเราก็จะสามารถเปิดอินเวอร์เตอร์ได้นะครับ อันนี้แล้วก็มีตรงนี้ในอ่า อันนี้นะฮะสายสีเหลืองกับสีเขียวเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็คือที่ต่อมานี่นะครับ สายนี้เป็น feedback นะฮะป้อนกลับสองร้อยยี่สิบโวลต์ป้อนกลับเข้ามานะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ป้อนกลับเข้ามาที่จุดนี้นะครับ อ่าสองร้อยยี่สิบโวลต์ตรงนี้ที่มันเขียนไว้มันจริงๆมันมันลิงก์ถึงกันนะฮะ เขาเอาไว้ต่อมิเตอร์แสดงผลไปที่ตัวด้านหน้าเครื่องในกรณีที่เราประกอบลงกล่องนะครับก็ต่อตัวนี้ไปแสดงผลสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้ ก็ต่อมิเตอร์ไปแสดงผลนะครับทางด้าน ดี ซี นะครับก็คือไฟ ดี ซี ที่เราป้อนเข้ามาเนี่ยนะครับต่อตัวนี้ไปแสดงผลที่ด้านหน้าตัว ตัวเครื่องตัวเคสที่เราประกอบนะครับ ก็มีช็อกเก็ตอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ มันมีมันมีด้านที่เขียนว่าสิบสองโวลต์นะฮะ จะ เอาไว้ต่อพัดลม ส่วนด้านสี่สิบแปดโวลต์จริงๆมันเป็นยี่สิบสี่นะครับก็เอาไว้ต่อไฟยี่สิบสี่ก็ น่าจะเป็นพัดลมหรืออะไรที่ต้องการไฟยี่สิบสี่โวลต์ของของบอร์ดที่เราต่อเข้ามาเนี่ยต่อออกไปนะครับ นะครับส่วนซิงค์ตัวนี้ นะครับจะเป็นไฟบวกนะครับต่อไฟบวกนะฮะที่มีน็อตขันสามตัวนี้นะครับเป็นไฟบวกที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ อ่าซิงค์เอ้ยไม่ใช่ซิงค์นะฮะด้านล่างนี้จะเป็นไฟลบนะครับไฟลบที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าถึงจุดนี้นะฮะ ส่วนซิงค์สองอันนี้นะครับเป็นไว้สำหรับต่อหม้อแปลงนะครับต่อ ต่อสายไหนยังไงก็ได้สามารถสลับกันได้นะครับ ก็หม้อแปลงที่ต่อเข้าไปเนี่ยจะสลับเอานี้ไปใส่นี่เอาอันนี้มาใส่นี่ก็ได้นะฮะสลับกันไม่มีปัญหานะครับ ก็ตัวบอร์ด การต่อและการปรับแต่งก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะออนให้ดูนะฮะจะทดสอบวัดคลื่นนะครับ ออนเนี่ย หม้อแปลงที่ผมนำมาใช้เนี่ยมันเป็นคือมันจะทำงาน ที่ระบบสามสิบเก้าโวลต์นะครับถึงแรงดันจะออกเต็มสองร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้ผมป้อนไฟไปที่ ยี่สิบหกโวลต์มันเลยออกแค่ร้อยกว่าโวลต์นะฮะเพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงในระบบสามสิบเก้าโวลต์นะครับผมต้องป้อนไฟให้มากกว่าสามสิบโวลต์นะฮะถึงมันจะออกเต็มสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่า นี่นะฮะ ป้อนที่สามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ แรงดันก็จะออกอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ตามที่ตั้งไว้นะครับจริงๆแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับบอร์ดนะมันเป็นเป็นที่หม้อแปลงตรงนี้เพราะว่าผมไม่มีหม้อแปลงในระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับที่จะมาทดลองให้ดู ก็มีหม้อแปลงลูกนี้นะครับจริงๆมันทำงานที่ระบบสี่สิบแปดโวลต์ก็ได้นะครับแต่ทำงานที่ระบบยี่สิบสี่โวลต์ไม่ได้ไฟออกไม่เต็มนะฮะก็จะเริ่มทำงานตั้งแต่ระบบอ่าสามสิบหกโวลต์ขึ้นไปนะฮะไม่ใช่ระบบสามสิบเก้านะฮะคือระบบสามสิบหกโวลต์ขึ้นไปนะครับ ก็คือ อ่าสามสิบเอ็ดโวลต์ก็ออกเต็มแล้วนะฮะเราปรับที่สามสิบหกก็ได้นะครับ สามสิบหกขึ้นไป ไฟก็ออกอ่าที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ อ่าทีนี้มาดู ตัวรูปคลื่นกันหน่อยนึงนะครับ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดสิบหก มอสเฟต นะฮะมีอ่ามีภาค ทรานซิสเตอร์ drive ด้วยนะครับมีทรานซิสเตอร์ drive เพราะว่า MOSFET มันมันเยอะก็เลยมีภาคทรานซิสเตอร์ drive นะครับ ก็ลองดูรูปคลื่นกันนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่ inductor นะครับ กระแส standby อยู่ที่อ่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์นะฮะ ศูนย์จุดห้า แอมป์แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีหม้อแปลงที่ผมต่อที่จะวัดรูปคลื่นมันเนี่ยอยู่ด้วยมันกินอยู่ สอง วัตต์นะครับ ก็เลยเป็นอ่าสิบเก้า วัตต์นะฮะ ศูนย์จุดห้าสอง แอมป์นะครับ จริงๆอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า แอมป์ นะครับ รูปคลื่นนะครับไม่มี inductor นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่มี inductor ไม่ได้ต่อ inductor กินกระแส standby ศูนย์จุดห้า แอมป์อยู่ที่ สิบเจ็ด วัตต์นะครับ รูปคลื่นนะฮะ อ่ะนี่นะครับหน้าจอมันสะท้อนแสงไฟขออภัยนะครับ รูปคลื่นเป็นรูปคลื่น sine wave นะครับ สวยงามความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ นะครับ รูปคลื่นไม่มีหยักไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับ นะครับก็ บอร์ดสามารถทำงานได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จากการทดสอบ การจ่ายโหลดนะฮะจริงๆแล้ว บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์ มัน ที่เป็นบอร์ด อินเวอร์เตอร์ หม้อแปลงเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเหมือนกันหมดนะฮะไม่ว่าจะยี่ห้อใดก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับที่แตกต่างกันก็คือการ การผลิตนะฮะความเรียบร้อยของบอร์ดนะครับความสวยงามเลยนี่บางบอร์ดบางยี่ห้ออาจจะไม่ค่อยสวยงาม นะฮะการวาง layout อะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ถามว่า คุณภาพนะครับประสิทธิภาพ มันต่างกันไหมนะฮะ ก็คือมันจะต่างในเรื่องของคุณภาพนะครับบางบางยี่ห้อเนี่ยคุณภาพดีหน่อยนึงนะฮะคุณภาพดีใช้อุปกรณ์เกรดดีหน่อยนึงนะครับแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพนั้นไม่ต่างกันนะฮะไม่ว่าจะยี่ห้อไหนไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรุ่นไหนประสิทธิภาพเท่ากันหมดนะครับประสิทธิภาพของวงจรเพราะว่ามันเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้มีความแตกต่างกัน วงจรเหมือนกันต่างแค่ยี่ห้อต่างแค่หน้าตานะครับการวาง layout อะไรพวกนี้ต่างกันนะฮะแต่ประสิทธิภาพเท่ากันนะครับ แต่คุณภาพก็ก็แล้วแต่อ่ายี่ห้อไหนใส่อุปกรณ์เกรดดีมาก็มีคุณภาพดีหน่อยนึงนะฮะอ่ายี่ห้อไหนใส่ใช้ใช้อุปกรณ์เกรดต่ำก็คุณภาพอาจจะต่ำหน่อยนึงอาจจะพังง่ายนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ แต่ในเรื่องของการทำงานนั้นก็ไม่ไม่ค่อยแตกต่างกันโดยส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันหมดเราอยากจะเอาไปขับหม้อแปลง วัตต์เยอะๆเราก็ต้องใช้บอร์ดที่มีจำนวน MOSFET เยอะๆนะครับ ก็อย่าง มันก็จะมีตั้งแต่สี่ MOSFET นะฮะสี่ MOSFET แปด MOSFET สิบสอง MOSFET สิบหก MOSFET นะฮะตัวนี้เป็นสิบหกนะครับสิบหก MOSFET ยี่สิบ MOSFET นะฮะยี่สิบสี่ MOSFET นะครับ ยี่สิบสี่แล้วก็ไปที่สามสิบสองนะถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบสอง MOSFET หรือเปล่านะฮะก็ประมาณนั้นเราก็ต้องเลือกเอา นะครับมีให้เลือก เลือกใช้ให้ ให้เหมาะสมนะฮะตามความเหมาะสมของหม้อแปลงที่เราจะใช้งานนะครับเราใช้งานหม้อแปลงที่เรามีอยู่ รับกำลังวัตต์ได้กี่เท่าไหร่นะครับเราก็เลือกใช้บอร์ดให้เหมาะสมนะครับ ก็ ถามว่า เรามีหม้อแปลง หนึ่งพัน วัตต์เราจะใช้บอร์ดที่มันรองรับ กำลังขับคือใช้บอร์ดที่ขับหม้อแปลงสัก ห้าพัน วัตต์ได้ไหมนะฮะบอร์ดรองรับได้ ห้าพัน วัตต์มีหม้อแปลงอยู่ หนึ่งพัน วัตต์ ก็สามารถใช้ได้นะครับสามารถใช้ได้ใช้ดีเลยทีเดียวนะฮะบอร์ดมันจะได้ไม่พังนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง limit กำลัง ของตัวบอร์ดเนี่ยให้เหมาะสมต่อหม้อแปลงก็คือเรามีหม้อแปลง หนึ่งพัน วัตต์นะครับก็ limit กำลังที่บอร์ดแค่พันวัตต์อย่าให้มันเกินนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเรา limit เกินนั้นนะครับเวลาจ่ายโหลดเนี่ยหม้อแปลงมันรับได้แค่พันแต่ว่าถ้าจ่ายเกินพันนะครับหม้อแปลงก็มีโอกาสที่จะไหม้นะฮะ ก็ก็ประมาณนั้นแล้วถามว่าถ้าเรามีหม้อแปลง ห้าพัน วัตต์เราจะเอาบอร์ด สองพัน วัตต์มาใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหม้อแปลงลูกเบ้อเร่อเลย ห้าพัน วัตต์นะครับเรามีแค่บอร์ด สองพัน วัตต์เราจะไปขับหม้อแปลง ห้าพัน วัตต์ได้ไหมขับได้แต่ว่าก็ต้อง limit กำลังที่บอร์ด ไว้แค่ สองพัน วัตต์นะครับ limit แค่ สองพัน วัตต์นะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าเรา limit เกิน สองพัน วัตต์เนี่ยนะครับเวลาไปขับโหลดเกิน สองพัน วัตต์บอร์ดมันจะพังนะครับเพราะบอร์ดมันรับไม่ไหวหม้อแปลงรับไหวบอร์ดรับไม่ไหวนะครับหม้อแปลงเล็กบอร์ดใหญ่หม้อแปลงจะรับไม่ไหวบอร์ดรับไหวหม้อแปลงรับไม่ไหวหม้อแปลงไหม้นะครับหม้อแปลงใหญ่บอร์ดเล็ก นะครับหม้อแปลงรับไหวบอร์ดรับไม่ไหวบอร์ดจะไหม้นะฮะให้คำนึงถึงตรงนั้นปรับ อ่า overload ให้เหมาะสมนะครับ ให้เหมาะสมต่อหม้อแปลงและตัวบอร์ดแค่นั้นก็จะใช้งานได้โดยที่ไม่มีปัญหาบอร์ดพวกนี้ค่อนค่อนข้างทนนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าค่อนข้างทนในกรณีการใช้งานเนี่ย เสียยากมากนะครับถ้าเราปรับ เราปรับแต่งให้ถูกต้องนะฮะไม่ว่าจะทำสายช็อตกัน overload อะไรเนี่ยมันไม่พังง่ายๆนะฮะมันไม่พังง่ายๆ นะครับ ที่มันจะพังก็ต่อเมื่อเราปรับแต่งไม่ค่อยถูกต้องนะฮะปรับแต่งไม่ถูกต้อง ก็จะทำให้มันพังนะครับก็จากประสบการณ์ที่ผมทดสอบมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะฮะหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ มันไม่พังง่ายนะฮะสายช็อตกันก็ไม่พังนะฮะช็อตกันมันก็ตัดนะครับ โวลต์เกินโวลต์อะไรก็ไม่ไม่ไม่พังนะฮะแต่เราต้องรู้นะครับว่าบอร์ดไหนใช้ได้กี่โวลต์นะฮะบอร์ดที่เป็นที่มี buck converter โดยส่วนใหญ่มันจะรองรับได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โวลต์นะครับ บอร์ดที่ใช้ ไอ ซี regulate เป็นภาคไฟเลี้ยงนะฮะเจ็ดแปดหนึ่งสอง เจ็ดแปดหนึ่งห้าพวกนี้ก็จะรับได้ไม่เกิน ไม่เกินสามสิบโวลต์นะครับถ้าเกินสามสิบโวลต์เกินได้นิดหน่อยนะฮะ ไม่เกินสี่สิบนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ไอ ซี มันรับได้แค่ไม่เกินสามสิบนะครับก็ถ้าเราใช้ใส่ไฟ ป้อนแรงดันไปเกินนั้นมันก็จะพังนะครับก็คือเราต้องต้องรู้ limit ของบอร์ดนะครับก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวงจรพวกนี้ด้วยนะฮะการใช้งานก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ค่อยรู้งูงูปลาปลาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะทำให้มันเสียหายก็สูงมากนะฮะมาต่อ ไม่ถูกต้องนะครับต่อผิดผิดถูกถูกปรับแต่งผิดผิดถูกถูกนะฮะในขั้นตอนการ test นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไม่ไม่ test ตามหลักการก็พังหมดนะฮะ ในกรณีการ test นะครับ เราจะไม่ใช้แบตนะฮะไม่ว่าเราจะ ต่อแบบเปลือยๆแบบนี้หรือว่าจะประกอบลงตู้ลงกล่องลงอะไรก็แล้วแต่นะครับในการ test เนี่ย เราจะไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับเราจะใช้พวก switching ที่สามารถ limit กระแสได้นะครับ switching ที่สามารถ limit กระแสได้ นะครับต่อเพื่อทดสอบก่อนนะครับว่าวงจรมันทำงานได้หรือเปล่ากินกระแส standby เยอะไหมกระแสไหลสูงกว่าปกติไหมไฟออกปกติหรือยังนะครับ เมื่อเราเอา switching ไปต่อแล้วปกติแล้วค่อยเอาแบตเตอรี่ต่อเข้าไปเพื่อที่จะใช้งานนะครับเพราะว่ากรณีนี้มีให้เห็นเยอะนะฮะมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆมีเพื่อนสมาชิก ข้อความ inbox มาสอบถามผมอยู่บ่อยๆเกี่ยวกับ บอร์ดพวกนี้ที่ MOSFET ช็อต MOSFET พังนะฮะในการทดลองก็ประกอบวงจรเสร็จก็ต่อแบตเตอรี่เข้าเลยนะครับต่อแบตเตอรี่เข้า on breaker บางท่านยังไม่ได้เปิดสวิตช์ก็พังเลยบางท่านเปิดสวิตช์ MOSFET ไหม้ แตกเป็นแถบนะฮะ คือคือมันไม่เป็นไปตามขั้นตอนนะครับมันต้องมีขั้นตอนการทดสอบนะฮะ ถ้าถ้าทำตามที่ผมแนะนำเนี่ยผมรับรองได้เลยว่าบอร์ดท่านจะไม่พังฮะ switching ที่ limit กระแสได้เนี่ยผม limit ไว้แค่สามแอมป์นะครับในกรณีที่ สมมุติว่ามันช็อตนะฮะ สมมุติว่าบอร์ดมันไม่สมบูรณ์ผมต่อหม้อแปลงต่อสายผิดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเปิด switching เข้ามานะฮะ ถ้ามันช็อตอยู่ switching จะตัดเลยนะครับบอร์ดไม่เสียหายนะฮะแค่สามแอมป์ไม่เสียหายยังไง MOSFET ไม่เสียหายแน่นอนนะครับ หรือว่าผมต่อผิดสาย เอ ซี โอ ซี มันช็อตกันอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ เปิดสวิตช์ปุ๊บนะครับเปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บมันช็อตกันอยู่ปั๊บ switching ก็จะตัดทันทีเลยนะครับ MOSFET พวก MOSFET ก็จะไม่เสียหายแต่ ถ้าท่านต่อแบตเข้ามานะฮะต่อแบตเข้ามาเลยนะครับสาย เอ ซี ท่านอาจจะพลาดอาจจะไปช็อตกันอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งท่านอาจจะตรวจสอบไม่ดีนะครับท่าน on สวิตช์ นะครับ overload ก็ยังไม่ได้ปรับนะฮะ วี อาร์ overload ก็ยังไม่ได้ปรับแต่งนะฮะ on สวิตช์ปั๊บมีการช็อตเรียบร้อยเลยนะครับ MOSFET ไปทั้งแถบนะฮะอันนี้ก็แนะนำกันไว้นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ประกอบใช้เองมือใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็มีให้เสียหายมีเสียหายให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับเกี่ยวกับการประกอบเอง นะครับก็เข้าใจผมก็เข้าใจว่าบางท่านก็ คือคือมันต้องลองนะฮะบางท่านก็ อยากจะทำให้อยากจะทำเป็น นะครับ มันก็ต้องลองแต่ว่ามันก็เกิดความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้นะฮะก็ท่านค้นหาข้อมูลมามาเจอคลิปนี้นะครับ ท่านก็ศึกษาจากคลิปนี้ว่าโอเค มันจะต้องมีวิธีมีแนวทางประมาณนี้นะ ในการประกอบการทดสอบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็พอได้แนวทางแล้วก็ไปปฏิบัติตามนะฮะมันก็จะได้ไม่เกิดความเสียหาย เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินเปล่าๆเสียเงินฟรีๆนะครับ ต้องมาเสียเงินซ่อมต้องมาเสียเงินซื้อใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะก็อันนี้ก็แนะนำกันไว้เนาะนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะแนะนำ การต่อวงจรเบื้องต้นนะฮะกับวิธีการปรับแต่งบอร์ดอินเวอร์เตอร์ สิบหก มอสเฟต นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองพัน วัตต์ตัวนี้นะครับ ก็ในคลิป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ